โอนเงิน 7,000 แล้วหายเลยนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดี พี่ๆน้องๆของช่างบอยด้วยนะครับทั้งชาว Facebook และ YouTube นะครับใครที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่จะหาซื้ออุปกรณ์ไฮโลนะครับผมต้องระวังให้ดีๆนะครับผมตอนนี้มิจฉาชีพนะครับ
เหลือน้ำยาใส่อีกไหม ใส่อีกซ้ำกันเลย
เห็นยอดวิวนะครับช่างบอยอย่างน้ำยารังสีเงี้ยยอดวิว เยอะอย่างเงี้ยก็มาแอบอ้างใส่ ID Line ใต้คลิปนะครับผมจะเล่าวันนี้ผมจะเล่า ประสบการณ์สำหรับพี่ๆน้องๆที่จะ สั่งซื้อของจากร้านช่างบอยแล้วเข้าใจผิดนะครับ
แต่
นะฮะมีพี่คนหนึ่งนะครับผมนะฮะไปซื้อหลอดรังสีเป็นหลอดคู่ราคา
เอาที่ชาร์จแบตให้หน่อยจ้ะ
7,000 บาทแล้วโอนไปเรียบร้อย พอโอนไปปุ๊บรอของไปสักพักหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ของแล้วก็โทรมาทวงที่ผมบอกว่าช่างบอยส่งของให้ยัง ผมก็งงเอ้ยผมส่งหลอดรังสีให้ตอนไหนเพราะผมไม่ได้ส่งผมจำได้เนาะ ผมก็เลยถามว่าชื่อบัญชีที่พี่โอนเนี่ยใช่ชื่อวรุษสุธรรมหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่นะครับแสดงว่าไม่ใช่นะครับ ก็คือนะครับพี่เขามาดูคลิปนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมีคนมาถามราคาใต้คอมเมนต์ราคาเท่าไหร่ครับ นะครับพวกมิจฉาชีพจะมาแอบอ้างเห็นไหมฮะ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูมิจฉาชีพจะมาแอบอ้างประมาณเนี้ยเห็นไหม ไม่ใช่ชื่อช่างบอยนะครับ E T E R นะครับมาคอมเมนต์ 5,000 สนใจไลน์มาครับ ID Line ช่างบอยปักไว้ตามคลิปชัดเจนนะครับทุกคลิปผมจะมีเบอร์โทรนะครับและ ID Line ดูนะครับตามคลิป อย่าไปดูตามคอมเมนต์นะครับบางที ผมลงหลายคลิปอย่างเงี้ยอาจจะตอบไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับก็มิจฉาชีพเนี่ยเห็นไหม มาปักไลน์อย่างเงี้ย บอกให้ทักไปบางทีคนไม่รู้นะครับก็ทักไปอย่างพี่คนเนี้ยนะครับขอไม่ขอปิดนี่ชื่อเนาะ เนี่ย แกโอนไป 7,000 บาทนะครับโอนไปบัญชีนี้นะครับ โอนไป 7,000 บาทแล้วก็ของยังไม่ได้ของหา หลายวันแล้วนะครับยังไม่ได้ของนะครับผม ก็จะสั่งซื้ออะไรผมปัก ID Line ไว้ที่นะครับ ID Line WARUT 086025 เบอร์โทรก็ 0924015856 จะสั่งซื้อนะครับผม นะฮะ ของไปเล่นอุปกรณ์ไฮโลเงี้ยต้องระวังนิดนึง นะครับหายเลยนะครับผม เห็นไหมแชท
จริงๆหลังคือ
สรุปว่าพี่ยังไงครับไม่เห็นตอบไลน์เลยนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับ 7,000 เป็นเงินที่เยอะมากๆ แกก็โดนหลอกไปปุ๊บแกก็ยังมาสั่งกับผมอีกนะผมก็ ลดให้นิดหน่อยนะครับ ด้วยความ สงสารแกด้วยเสียเงินไป 7,000 เปล่าๆโดนหลอกไปอย่างเงี้ย นี่แล้วก็ฝากด้วยนะครับ สร้อยข้อมือของช่างบอย นะครับผม สร้อยข้อมือช่างบอย ตอนนี้มีลูกค้าสั่งกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ สำหรับถ้าเกิดได้ของช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาไปใส่เท่ๆแล้วก็ เอาไว้ดูลูกข้างอะไรได้นะครับเวลาไปเล่นจริงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมก็มาเตือน ภัยสำหรับพี่ๆที่จะซื้ออุปกรณ์ไฮโลเนี่ย พวกนี้มันมิจฉาชีพครับขอบคุณทุกท่านครับ